จิ๋วซ่านักประดิษฐ์
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โบ๊ทและรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ รายการที่จะพาน้องๆนะคะ มาประดิษฐ์สิ่งของง่ายๆที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะว่า DIYง่ายนิดเดียว สำหรับวันนี้นะคะ พี่โบ๊ทจะพาน้องๆทุกคนนำของเหลือใช้มาประดิษฐ์ใหม่ค่ะ เพื่อให้เป็นสิ่งของชิ้นใหม่ ซึ่งบอกได้เลยว่าของชิ้นนี้เนี่ยนะคะ น้องๆสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ได้ หรือจะเอามาเล่นกับครอบครัวก็ได้นะคะ มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ DIY ที่เท่สุดๆไปเลย และของชิ้นนั้นก็คือ Projector จากกล่องกระดาษนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ทำ Projector จากกล่องกระดาษ กล่องกระดาษ กระดาษสี แว่นขยาย ดินสอ กาว กรรไกร คัตเตอร์ เรามาดูวิธีการทำกันเลย และพี่โบนะคะก็เตรียมเป็นกล่องไปรษณีย์มาค่ะ แต่น้องๆคนไหนนะคะ ถ้ามีกล่องกระดาษแบบอื่นก็ใช้ได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องรองเท้า กล่องเครื่องเขียนหรืออะไรก็ได้ค่ะ เราจะทำการตัดส่วนเกินออกก่อนค่ะ นี่พี่โบจะเหลือตัวหลักๆก็คือแค่ตัวกล่องนะคะ กับตัวฝาปิดค่ะ น้องๆอย่าลืมนะคะว่าการใช้กรรไกรเนี่ยมันเป็นของมีคมนะ ถ้ามีผู้ปกครองให้ผู้ปกครองเข้ามาช่วยนะคะ ทีนี้เราจะมาติดกระดาษกันนะคะ เพื่อตกแต่งตัวกล้องของเรากันก่อน เราก็จะวัดกระดาษตามขนาดหน้ากล่องของเราเลย นี่นะคะ แล้วเราก็จะแปะลงไปด้านหน้าแบบนี้เลย พี่โบก็จะตกแต่งเป็นตัวกล้องนะคะ เราก็จะใช้อีกสีหนึ่งในการทำฐานด้านล่างค่ะ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้ค่ะน้องๆถึงขั้นตอนสำคัญของเราแล้ว นั่นก็คือการติดเลนส์นั่นเอง พี่โบจะเอาตัวเลนส์นะคะ วางพอดีเข้ากับตรงกลางของขนาดกล่องของเราค่ะ หลังจากนั้นเราก็วัดลงไปได้เลย และตอนนี้นะคะ พี่โบก็ได้ขนาดเลนส์ออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่การตัดของเราเนี่ย เราจะไม่ได้ตัดพอดีกับตัวเลนส์นี้นะคะ เราจะตัดให้มันมีขนาดเล็กกว่า เพื่อที่เลนส์ของเราเนี่ย เวลาใส่เข้าไปแล้วจะได้มีตัวยึดติดได้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะน้องๆ ต้องระมัดระวังอย่างดีเลยนะ เพราะว่าเราจะใช้คัตเตอร์ในการตัด ควรให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะ อ่า แล้วตอนนี้นะคะ พี่โบก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วตัวใส่เลนส์ของพี่โบ๊ทแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะน้องๆ เราก็จะเอาเลนส์ของเรานะคะ ทากาวค่ะ แล้วก็ติดเข้าไปที่ด้านในของกล่อง ครั้งนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ปิดฝากาวให้สนิททุกครั้งนะคะ รอสักพักหนึ่งค่ะ จนกว่ากาวจะแห้ง ตอนนี้นะคะ เลนส์ของพี่โบ๊ทเนี่ยก็ติดกับกล่องแบบแน่นสนิทเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นเราจะมาทำแท่นวางกัน นี่พี่โบ๊ทก็จะใช้ความหนาประมาณ เจ็ดเซนติเมตร ขีดยาวได้เลยค่ะ ค่อยๆตัดนะคะ ทีนี้ค่ะเราจะมาพับครึ่งกัน น้องๆเอาโทรศัพท์มานะคะ แล้วก็วัดความหนาลงไปเลย ของพี่โบก็จะประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เราก็วัดตามความหนาของโทรศัพท์ตัวเองเลยนะคะ ตรงนี้เป็นกึ่งกลางใช่ไหมคะน้อง เราจะเหยียบมาทางขวานิดนึงนะ พี่โบก็จะเอามา หนึ่งเซนติเมตรประมาณตรงนี้ หลังจากนั้นน้องๆลากเส้นเฉียงขึ้นไปได้เลยค่ะ สำหรับตรงนี้ค่ะน้องๆ มันจะเป็นที่เอาไว้พิงโทรศัพท์ของเรา อันนี้นะคะก็คือความหนาของโทรศัพท์พี่โบ๊ทค่ะ ทีนี้น้องๆก็ขุดร่องลงไปได้เลย ประมาณนี้ จากนั้นก็ลบรอยออกค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ สำหรับอันนี้นะคะน้องๆ พี่โบ๊ทจะใช้คัตเตอร์ในการตัดนะ น้องๆจะใช้ตามเนี่ยก็ต้องระวังมือให้ดีๆเลยนะคะ หรือถ้ามีผู้ปกครองให้ผู้ปกครองเข้ามาช่วยกันค่ะ เราจะค่อยๆกรีดลงไปค่ะ และตอนนี้พี่โบก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แดน ทีนี้เมื่อน้องๆนะคะ เอาโทรศัพท์มาวางเนี่ย มันก็จะอยู่ได้พอดีเลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถเอาไปใส่ในกล่อง Projector ของเราได้แล้วล่ะค่ะ และในการฉายหนังของเรานะคะน้องๆ ถ้าสมมติน้องๆรู้สึกว่ามันไม่ชัดเนี่ย น้องๆสามารถเลื่อนขยับเข้าออกได้เลยนะคะ แทนด้านแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ Projector จากกล่องกระดาษของเรา เห็นไหมล่ะคะน้องๆ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญเนี่ยน้องๆสามารถชวนเพื่อนมาดูพร้อมกันก็ได้ด้วยนะ จากการที่เราจะดูคนเดียวเนี่ย เราสามารถเรียกเพื่อนมาดูพร้อมกันได้เลยหลายคนเลยนะคะน้องๆ แค่คิดก็สนุกแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่สิ่งประดิษฐ์ของพี่โบ๊ทในวันนี้นะคะ ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่พี่โบ๊ทจะพาน้องๆไปประดิษฐ์นั่นก็คือ กระเป๋าเป้จากเสื้อตัวเก่าค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ทำเป้จากเสื้อเก่า เสื้อตัวเก่า เชือก เข็ม ด้าย เข็มกลัด กรรไกร น้องๆอยากได้เป้ขนาดไหนเนี่ย น้องๆสามารถตัดตามขนาดนั้นได้เลยนะคะ แต่พี่โบจะเอาขนาดใหญ่หน่อย เพราะว่าพี่โบจะเอาไปใส่รองเท้า พี่โบก็จะขีดเอาไว้ก่อน โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ตัดตามรอยได้เลยค่ะ ในการตัดนะคะน้องๆ ต้องใจเย็นๆ ระมัดระวังให้ดีเลยนะคะ เพราะว่ากรรไกรเนี่ยเป็นของมีคมอันตรายมากค่ะ เนี่ยเสื้อตัวเก่าของเรานะคะน้องๆ แทนที่เราจะเอาไปทิ้งเนี่ย เราก็สามารถเอามาประดิษฐ์ใหม่ได้นะคะน้องๆ แค่นี้เราก็ได้ของใช้ใหม่ขึ้นมาด้วยนะ ทีนี้ค่ะเราจะเตรียมเชือกกัน โดยเชือกของเรานะคะ เลือกสีตามใจชอบเลย น้องก็ลองพับครึ่งเชือกดูนะ เราจะต้องใส่แบบนี้เข้าไปที่ตรงส่วนปลาย แบบนี้นะคะ อันนี้พี่โบ๊ทตัดออกมาประมาณ สองเมตรครึ่งนะคะ ทีนี้เรามาทำการร้อยเชือกเข้าไปกันเลยค่ะ น้องๆเอาปลายสองอันนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็จะตัดเฉียงแบบนี้เลย เพื่อให้มันมีรูสำหรับการสอดเชือกค่ะ ก็จะตัดอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ พี่โบ๊ทก็จะเอาเข็มกลัดนะคะ เจาะกับตัวเชือกไปก่อนเลย ทีนี้ค่ะน้องๆ เราจะเอาตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปในปลายของชายเสื้อกันค่ะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ จนออกมาอีกข้างหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ ตอนพี่โบ๊ทก็ได้ฝั่งแรกแล้ว ทีนี้เดี๋ยวพี่โบ๊ทจะร้อยเข้าไปในตัวด้านหลังกันนะคะ ที่มันต่อกันแบบนี้เลย เพื่อทำให้มันโค้งทั้งหมดหนึ่งรอบค่ะ นี่ค่ะน้องๆ ตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะดึงนะคะ เพื่อให้ปลายเชือกของเรานะคะ น้องๆ มีขนาดที่เท่ากันค่ะ แบบนี้ เราก็จะมามัดปลายของเชือกกันค่ะ ผูกเป็นปมเลยนะคะน้องๆ ดึงให้แน่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะน้องๆ อีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราจะร้อยจากฝั่งซ้ายค่ะ กลับเข้ามาฝั่งขวาบ้าง และตอนนี้นะคะน้องๆ พี่โบก็ได้ร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย ทีนี้เราจะเย็บนะคะ เพื่อคล่อมเชือกของเรากันค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อาจจะยังเย็บไม่เป็นนะ น้องๆอาจจะให้คุณแม่เข้ามาช่วยก็ได้นะคะ เราจะทำการเย็บทับกับเชือกเลยนะคะ ทีนี้ก็เย็บไปเรื่อยๆเลยนะคะน้องๆ นี่นะคะน้องๆ เราก็เย็บแบบนี้นะคะ มาจนสุดเลยค่ะ ทีนี้เราก็ก็พันเอาไว้หลายๆรอบหน่อยนะคะ กันเชือกหลุดค่ะ เพื่อเป็นการจบด้ายของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ นี่เลยกระเป๋าเป้ ดี ไอ วาย ของเรา เพียงแค่เรามีเสื้อตัวเก่านะ เราก็สามารถเอามา ดี ไอ วาย ใหม่เป็นกระเป๋าเป้ที่เป็นสิ่งของใหม่ของเราได้เลย น้องๆสามารถใส่สะพายไปโรงเรียนก็ได้ หรือว่าจะไปสอนเพื่อนๆทำก็ได้นะคะ สิ่งประดิษฐ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีทั้ง Projector นะคะ จากกล่องกระดาษ แล้วก็กระเป๋าเป้จากเสื้อตัวเก่า เป็นการ ดี ไอ วาย ของทั้งคู่เลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งของชิ้นนี้นะคะน้องๆ น้องอาจจะเอาไปเล่นกับเพื่อนๆก็ได้ หรือว่าจะเอาไปดูกับครอบครัวก็ได้ ส่วนชิ้นนี้นะคะ กระเป๋าเป้น้องๆสามารถใส่ของไปโรงเรียนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ไปไหนก็ได้เช่นกัน และสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ได้ทำสิ่งประดิษฐ์เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้พี่โบ๊ทดูนะ ทางแฟนเพจ Mahidol Channel พี่โบ๊ทรอดูอยู่นะ และที่สำคัญค่ะน้องๆ คนไหนทำถูกใจพี่โบ๊ทมีรางวัลส่งไปให้ถึงที่บ้านอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่โบ๊ทและจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ อย่าลืมว่า DIYง่ายนิดเดียว แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย